สวัสดีค่ะ ถึงเวลาเข้านอนแล้วใช่ไหม แต่รู้นะว่ายังไม่ง่วง วันนี้ค่ะ พี่พลอยก็เลยมีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชอบมากๆเลยตอนเด็กๆ ชื่อเรื่องกระต่ายตื่นตูม ไปฟังกันเลย
ครั้งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่ง นอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่นอนหลับอยู่นั้น เกิดพายุใหญ่ทำให้ลูกตาลเนี่ยหล่นที่พื้นดินเกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้น คิดว่าฟ้าถล่มลุกวิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็ว สัตว์อื่นๆ เห็นกระต่ายวิ่งมาจึงถาม ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายบอกว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟัง ก็วิ่งตามกระต่ายไปจนพบราชสีห์ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสัตว์เจ้าปัญญา เห็นสัตว์วิ่งมา ดังนั้นจึงถามว่า พวกท่านวิ่งหนีอะไรมา สัตว์เหล่านั้นบอกว่า ฟ้าถล่ม ราชสีห์จึงบอกให้สัตว์เหล่านั้นพาไปดู เมื่อได้ดูที่ต้นตาล ก็เห็นลูกตาลหล่นอยู่ที่โคนต้น ราชสีห์จึงว่า คนที่โง่เขลาไม่คิดอะไรให้รอบคอบ จึงได้รับผลตอบแทนเช่นนี้แล
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อเราเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เราจะต้องตั้งสติแล้วก็คิดให้ดีเสียก่อน ไม่อย่างนั้นเรื่องเล็กๆเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้ถึงเวลาเข้านอนจริงๆแล้วนะ อย่าลืมไปแปรงฟันก่อนนอนนะ ฝันดีค่ะ